นายจรัมพรโชติกเสถียรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนกล่าวว่าการบินไทยจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่ต้องการเดินทางลงนามแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังโดยเสนอราคาเส้นทางบินในประเทศที่มีจุดหมายปลายทางมายังกรุงเทพมหานครด้วยราคาเริ่มต้น 1,080 บาททั้งขาไปและกลับเมื่อจองการเดินทางตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ผู้โดยสารสามารถจองที่นั่งในโปรโมชั่นดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2559 และเดินทางครอบคลุมได้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเส้นทางบินที่การบินไทยเปิดให้บริการจำนวน 10 เส้นทางประกอบไปด้วยเชียงใหม่ เชียงราย ขอนแก่น อุบลราชธานี อุดรธานี กระบี่ เกาะสมุย ภูเก็ต หาดใหญ่ และสุราษฎร์ธานี การบินไทยคาดการณ์ว่าจะจัดโปรโมชั่นครั้งนี้จะส่งผลให้อัตราบรรทุกผู้โดยสารหรือ load factor ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นประมาณ 10-20% จากปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ที่ 65-70% ส่วนสายการบินไทยสมายได้จัดทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางมาร่วม ถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระบรมมหาราชวังเส้นทางในประเทศราคาเริ่มต้น 800 บาทต่อท่านต่อเที่ยวซึ่งเป็นราคาสุทธิที่รวมทุกอย่างแล้วสำรองบัตรโดยสารได้ตั้งแต่วันที่ 20-31 ตุลาคม 2559 และเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2559 ด้านสายการบินบางกอกแอร์เวย์สได้จัดทำโปรโมชั่นร่วมอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัดและต่างประเทศเพื่อเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในทุกเส้นทางบินของบางกอกแอร์เวย์สสู่กรุงเทพไปกลับราคาเดียวที่ 890 บาทยังไม่รวมภาษีสนามบินและค่าธรรมเนียมต่างๆและมีที่นั่งจำนวนจำกัดผู้โดยสารสามารถจองการเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมถึง 26 พฤศจิกายน 2559 และเดินทางได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 2 ธันวาคม 2559